โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็เล่นกับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับผม วันนี้มีเอ่อ ยูฟ่านะครับผม มียูฟ่าเมื่อคืนก็มีนะ แต่เมื่อคืนไม่ได้ทำ เมื่อวานไม่ว่างเลยนะโอเค วันนี้มียูฟ่าระหว่างเชลซีกับเรอัลมาดริดนะครับผมก็บิ๊กแมตช์เลยนะฮะ มาดริดจะล้างแค้นได้เปล่า หรือว่าจะซ้ำรอยเดิม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มาดริดช่วงนี้โอ้โหฟอร์มตก นะถึงจะชนะได้ที่ผ่านมาก็จริงแต่ก็ทุลักทุเลนะครับผมค่อนข้างที่จะ เป็นรองเชลซีอยู่นะ ในคืนนี้ตีสองนะครับผมแมตช์จริงจะเป็นคืนนี้ตีสองยูฟ่านะฮะเชลซีกับเรอัลมาดริดนะฮะโอเคใครจะชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับผมวันนี้เป็นจำลองแมตช์นะเล่นกับ เอฟ ซี โอ้โหไม่ฟิตกันหลายคนเลยว่ะ นาโช วินิซิอุสตาย วินิซิอุสตาย โอ้โห วินิซิอุสตายเดี๋ยวฮาเล่นมาไงเนี่ย ฮาเล่นมายังไงเนี่ย นะฮะ วินิซิอุสตายก็ ต้องเป็นโรดริโก้ โอ้โห โรดริโก้อาซา เอออย่างนี้ได้อยู่นะฮะอย่างนี้ได้อยู่ เดี๋ยวอิสโก้เหรอเนี่ย โอเคครับผมนะทีมฝั่งตรงข้ามโอ้โหดูไม่ทันโทษที ดูไม่ทัน นะครับผมจะชนะได้ไหมนะฮะ เจ เอฟ ซี นะครับผมเป็นการจำลองแมตช์ไม่ต้องซีเรียสเรื่องการเรื่องผลการแข่งขันนะฮะเล่นหนุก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 โอเค นานๆเล่นกับ เอฟ ซี ที ช่วงนี้ก็จะกลับมาทำคลิปแบบเดิมรูปแบบนะครับผม
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
หลังจากก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีเวลาทำนะฮะ
These are indeed conditions for the beautiful game.
มาทำนู่นทำนี่ คลิปก็ไม่ได้ทำ นะครับผม
The backdrop here, picturesque, idyllic,
หมดแต่รอปี ยี่สิบสองก็ ก็ไม่ได้ทำงานสักทีมาครับผมเกมเริ่มลูกา
about one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands,
กูฮะ เป็นโกโลกอง เต้นะริเจม ยังไงสิ ยังไง สิ มาโควา ซิต
helping to raise the level of sound by
เขานิ่งปะ
more than a few decibels.
เขานิ่งปะ
Shirt sleeve order, very much the dress code.
นะ มีผ่าไม่ได้โดนยิงนะครับผม ยังไง เขาไม่ขึ้นว่ะเราก็
This one of the great amphitheatres of the game.
โอ้โหมาแล้วครับผม ของหน้าสามคนลูกากูฮะ
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
ฮาเวต เบียดหนึ่งทีฮาเวต ยิง เอ
Goes for goal!
อเซฟไปหนึ่งทีนะครับผม
Oh, that was no routine save.
อุ้ยเกือบโดน ยังไม่ได้ครอง บอลเลยจะโดนยิงซะแล้ว
Oh, that's a sparkling save.
นะฮะ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
มา สกัดลูกเปิดมุมกันต่อนะครับผม น่าจะไม่ต่ำกว่าสองลูกอะเกมเนี้ย ดูจากทรงแล้ว นะ
He just whacks it away.
ชูเบลครับผม อาซานซิโอได้ไหมหาบอลไม่เจอป่ะ
Kovacic.
หาบอลไม่เจอ
Chance!
จับสบายลูกนี้ไม่ ยากสักเท่าไหร่
Oh, that's a fine save!
นะฮะ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ปัญหาคือจะส่งไปทาง ไหน คาบะขาว ครับผม อาราบาฮะ มาที่
Alaba goes looking.
เบล เบลมาที่โทนี่โครส มา ที่มันดีฮะ อาเซนซิโอไปดิครับผมเท้า ซ้าย
Ball's out on the left now.
ซ้าย ซ้ายซ้ายแต่ ไม่เร็วสักเท่าไหร่
Great strength, too strong for his opponent.
แหม อาเซนซิโอโดนแย่งไปได้ครับผมเจม เปิด มา
Needs to get it forward quickly.
เรียบลูกากูฮะ ลูกากู นี่ขึ้นหน้าไป ขึ้นหน้าไป อุ้ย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  เนี่ยตามไม่ทันว่ะเอาดักสวยอาเซนซิโอไปแล้วไปแล้วแทง
Conte.
แหมนิดเดียวเท่านั้นจะหลุดอยู่แล้วเชียร์ นะ
Werner.
เวเนอร์ผม ลูกากูฮะ
Lukaku.
โรเมลูลูกากู มาที่ เจม
Still goalless at the moment.
ตรงกลางครับผมมีกองตี้รออยู่ กองตี้มาที่ มาที่ใครวะนะ เบลขึ้นหน้าอย่างเดียวติดโอ้โหนะโดนบุกยับเลยว่ะ
Bale.
โดนบุกยับเลยว่ะเราสวนอย่างเดียวนะครับผม นะ มาแล้วอู้ลูกนี้
Real chance!
เรียบร้อยเลยครับผมหนึ่งศูนย์
Done it!
นะฮะ โอ้โห
Well, that always looked the likely outcome.
เรียบร้อย แบบไม่ยาก อุ้ยสามสี่ คนนะคนเดียวไม่
Considering he has a bit of a, a shooting side policy, he was the one player that should have been picked up then.
ไหว เว เนอร์ นะฮะ
It was going to be careless and costly from the outset.
เรียบร้อยไปหนึ่ง โดนแล้วฮะ โดนแล้วฮะ แหม
Deadlock broken.
ประมาทไม่ได้เลย
It's one nil. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
โดนยิงไวเหลือเกิน เมนดี้ฮะ
That's what he's paid to do.
ปากก่อน เข้ากลางครับผมต้องขึ้นแล้ว มามัว ช้าไม่ได้
And here's Hazard. And it's Ben.
ช้าไม่ได้ครับผมคาบาคาวฮะ คาบาคาวเปิดขึ้นหน้าเบนซิมาขึ้นโมงโอ้โห
Decent ball.
โคตร เซฟ
He's pulled off a fine save.
ลูก นี้ โอ้ขึ้นโมง ได้เต็มหัวเลยนะฮะ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
เซฟมาก ขึ้นโมงโอ้โหมือเดียวด้วย โอ้โห มา เปิดมุมครับผม ตัว นี้โครส
Kroos, a regular corner taker.
จะเปิดเข้าไป หาตัวล่อก่อน เปิดไป ลูกนี้จะมีคนได้ขึ้นใหม่เรียบร้อยครับผม มาครับผมหนึ่งหนึ่งไงโอ้โห
Great corner,
มันจริงๆ
and he didn't rest.
ลูกนี้
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
เฉียบนะ ฮะ มา ต้องเล่นลูก โหม่งแล้วป่ะ
He gave it everything he had.
เจาะตรงกลาง ไม่เข้าก็ต้องริมเส้นแล้วล่ะ เนี่ยแต่ตัวเปิดก็พอมีนะอาเซนซิโอก็เปิดได้
That has certainly made things interesting.
นะคาบาคาวเปิดได้มาผมตัวโหม่งมีเบนเซม่า
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
ฮะ อาซาเนี่ยเงียบเลย ชิวเวลครับผม
Tails most definitely up now.
ที่โควา ซิต โควาซิตนี่ก็เคยอยู่มาดริดมาก่อนนะแต่มาดริดไม่เล เอาปั๊มมาได้อย่างนี้
Kroos did really well to intervene and
ฝาก อาซาไปก่อน เบน
dispel the growing danger.
เบนแทงไปนู่นโอ้โหไปติดข้างเดียวกัน โอ้โห นะเบลสายขึ้นแล้ว มาที่ริชเจมฮะ ตรงกลางมีกองเต้
Conte.
กองเต้ กองเต้ไม่รีบ เลี้ยงไปก่อน กองเต้ไม่รีบ ต่างคนต่างไม่รีบ
Havertz.
สูสีอยู่นะฮะ
Time getting close now.
จะหมดครึ่ง แรกหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเบลอาปั๊มมายังไม่ได้ฮะโควาซิตนะ
Kovacic. Havertz.
ต่อมาที่เวเนอร์ เวเนอร์ยิง ติดบล็อกแมนดี้มา จะสวนได้ไหม
Really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
จะสวนได้ไหม มาที่ อาซา เบนเซ มา
Now it's Benzema.
ไปแล้ว มา มา อาซา
And here's Hazard.
พลิกมาเข้าขวา นะ
Kovacic.
แหมโอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
Half-time whistle goes.
โอ้โหยังทำอะไรกันไม่ค่อยได้ ค่ะยิงกันไปคนละ
So a very watchable game so far.
หนึ่งลูก นะครับผมอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง
Both ends and the team's level.
นะในเกมนี้ ค่อนข้างสูสีอยู่นะ ครึ่งแรกสูสีแต่
What do you think we're up to after forty-five minutes?
ครึ่งหลังผมว่ามี เปลี่ยนแน่
Look, this match promised well, but it certainly hasn't let us
มีมี เปลี่ยนแปลงแน่นะครับผมผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
Really, really entertaining.
มา แล้วกองหน้าก็ไม่ได้ดีมาก
forty-five minutes.
นะฮะ
Competitive, certainly.
บาลเบเด้ ครับผม
Goal each.
ขึ้นมาเซนซิโอ
We're already into the second period.
อาเซนซิ โอ มาที่เมนดี้
No changes at half-time that we're aware of.
เมนดี้แทงมา บาลเบเด้ โดนบีบเร็วก็ส่งไม่ได้เหมือนกันนะ
Valverde cuts a frustrated figure right now.
ออกไหมนะไม่ ออก
He just cannot get away.
คริสเจมฮะ ตรงนี้มี คน
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
เอ็นโกโลกองเต้ อาซาต้องลงมาช่วย แล้ว อยู่ข้างบนไม่ได้
He badly needs some help here.
ผลหรอก นะเวเนอร์ เวเนอร์มาที่ฮาเวต
Havertz.
ได้อยู่ อืมโดนปั๊มโดนปั๊ม เวเนอร์ยิงโอเคลูกนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่
Werner. Denied brilliantly!
นะฮะยังพอเซฟได้ อยู่
The keeper really dug out his defence then.
ขับบาขาวผม
A magnificent effort.
อุ้ยคนเยอะจังวะ มาฝั่งนี้โอ้โห พลาดเลยทีนี้พลาดแล้ว
Werner looking to get on the end of this.
ยังติด อาราบาฮะโอ้ยอาราบาส่งดีๆพ่อหนุ่ม <laughs> นะโอ้โหแล้วส่งกันไม่ค่อยแม่นมีเสียวนะบาลเบเด้มาที่
And it's Benzema.
เบนเซม่าอาซารอ
Hazard.
รอแล้วก็ แทงมาเบนเบนถึงก่อน
It's a fabulous position.
ปัดเมนดี้เปิดมา
In it comes.
อาซาไม่ถึง นะตอนนั้นลูกเปิดเท่านั้นปะ จังหวะอย่างนี้ มาที่แมนดี้อีกแล้ว แมนดี้เปิดมาอีก ทีไม่ถึงอีก
Here comes another cross.
โอ้โห
Kante plays it forward quickly.
ยังไม่ได้ฮะ แต่ไม่เอาคุยกำลังจะกำลังจะโดนสวน นะ
Werner, a scorer already in the game.
เบเนอร์โอ้ยฝั่งนี้ว่างเลยว่ะ ว่างจัด
Good running with the ball. Can they build on it?
นะ ชิเวล
And it's Chilwell.
ชิเวล ปัดเข้ากลางเวเนอร์ขวายิงติดบล็อกโอ้โห
Werner.
บุกกันถือว่ามันใช้ได้เลยนะฮะมันใช้ได้เลยโอ้โหเดือดจริงๆเดือดจริงๆนะฮะลูกเปิดมุมอ่ะเปลี่ยนตัวได้นะครับผม อาซาไม่น่าไหวว่ะเกมนี้นะอาซาไม่น่าไหวโทนี่โครส ลูก้าโมดริด แต่วินิซิอุสไม่ฟิตอะดิมันไม่มีใครยืนหน้าเลยอะ โรดริโก้ก็ไม่ฟิตอาเซนซิโอเหรอ ไม่ไหว นะฮะ อิสโก้คาเซมิโร่ อาเซนซิโอยืนนี้โมดริด ได้มั้ง ก็ถือว่าได้อยู่แหละผมว่านะ ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละบาร์เบเด้ยืนนี่ดินี่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่นะฮะไปผม ต้องต้องใช้เซนซิโอว่ะ ฝั่งโน้นอาซาไม่ไหวผมว่าอาซาไม่ไหวเป็น base player ด้วยแหละ นะฮะมา มา
In this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to uh, to go at this.
เปิดโค้งๆ เข้าไปเบลเคลียร์ได้ไหม โครสเคลียร์มาก่อน เบนออกมา
And that has been cleared.
โอเค ถือว่ายังไม่โดนนะ เอาเอา
Ball, who's going to get there?
นึกว่าได้ ยังไม่ได้
And they've got it back as soon as they gave it away.
ปั๊มมาได้ที ไปครับผมสวนกลับฮะ สวนกลับดีๆพนม มาที่คาริม เบนซิม่า อาเซโซมาที่เบลอาความเร็วมีความเร็วมี
Bale.
มา มา เปิดเบาๆ
Bale's cross.
เบนขึ้นมงโอ้โหนะฮะ
Oh, he's managed to miss it.
โอ้ชนเสา
Benzema has delivered a really costly miss.
โอ้ โห ชนเสา ไปอีก
It could have been their last chance to win it.
นะ ถ้าคืนนั้นได้นี่คือได้เปรียบเลยนะ นะโอ้โหเต็มเสาเลยครับชนเสานอกด้วยนะ
Rudiger drives it forward.
ไม่ชนเสาในวะ นะโอ้กำลังสวยเลยครับผมเมื่อกี้ เบลแม่งได้เรื่องนะ บอกให้
And it's played forward.
อย่าประมาทนะเบลได้ เฮ้ย เฮ้ย อืมเกือบ ถ้าได้ส่งเมื่อกี้ก็น่าจะหลุดอยู่นะแคบเบ็ดนะผม ลูกากูลำหน้าเรียบร้อย
That's it, and now what?
นะฮะ โอ้โห เสียดายลูกของเบนซิม่าเลย นะฮะ ถ้าเข้าก็คือสุดสวยอะ มา ลูกอย่างนี้มีเสียว ลูกอย่างนี้มีเสียว นะฮะ ขึ้นไปอีกทีแหมรีบขึ้นไปหน่อยโดนดักได้ฮะ
Ziyech.
มาที่ลูกากูเหมือนเดิม ลูกากูยิงเลยไหม ปัดเข้ามาอ่าลูกนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่ จับได้สบาย
Look, this can still go either way.
นะมา ครับผม
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
บัลเบเด้ มองมา โทนี่โครส ขึ้นอีกแล้ว <laughs> ขึ้นอย่างเดียวนะครับผมนะไม่รอไม่รอขึ้นอย่างเดียว
Ziyech.
มาที่คาเวตฮะ ลูกากูลูกนี้
He produces on goal!
ยิงเบาๆอุ้ยมีเซฟนะยิงเบาๆ แต่น่ากลัวนะครับ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
ผม แหม
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A plus grade.
โอ้โหลูกนี้แทงสวย นะ นะลูก อื มแหมเบาไปนิดนึงนะครับผม ถ้าเล่นทางแรงๆนะ น่าจะไม่รอด น่าจะไม่รอดนะฮะ มาสกัด ลูกเปิดมุมอีกแล้ว
All hands on deck for this one.
น่ากลัวจัดลูกเปิดมุมเนี่ย น่ากลัว เปิดมาอีกแล้วอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ไกล เคลียร์ไปก่อน
Clears it out of harm's way.
เคลียร์ไปก่อน เบล เบลเหนื่อยว่ะ เบลเหนื่อยแต่เวลาจะหมดแล้ว ทนหน่อยเบล
And it's Ziyech.
ทนหน่อยเสมอก็ยังดีวะ เสมอ ก็ยังดี
Deep into stoppage time.
แต่ก็แอบมีลุ้นให้ชนะอยู่
Here's Lukaku.
นะครับผม ยังไง ยังไง เตะมาขับขาว น่าจะหมดเวลาแล้ว โอ้โห
And that's it.
ถือว่าต้านได้สำเร็จ นะถือว่าผลเสมอนี่คือโอเคอยู่นะ
Very good game of football. No winner.
นะ ครับผม
Both sets of fans have got their money's worth.
ผลเสมอโอเคอยู่นะ โอเค
Fine entertainment.
นะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์
Players all square.
เชลซีกับเรอัลมาดริดนะเป็นเวเนอร์ได้
To summarise what we saw today then, Jim.
ไปนะครับผม
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a, a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
คนนี้เป็นโทนี่ โครสเหรอ เล่นดีเหรอวะ นะ เรามาดูไฮไลท์กันนะครับผม ยิงฝั่งละประตู นะฮะอันนี้ลูกแรกเลย
Well, that's it from us.
ลูกูส่งให้เว เนอร์ ลูกนี้ตามเอาไม่อยู่จริง
Thanks very much, Jim. It's a very good day to you from both of us.
สองคนอ่ะตรงนั้นอ่ะ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่นะฮะ แหมลูกากู เนี่ย สองคนอะ โอ้โห อาราบาคนเดียวไม่รอด ไม่ไหวนะฮะแล้วก็มีลูกของเบนเซม่าได้โหม่งลูกนี้ ถ้าจำไม่ผิด แต่โอ้โหลูกนี้บอกเลยว่าเซฟจัดอะเมนดี้นะครับผม โคตรเซฟ ทันได้ยังไง นะฮะแล้วลูกได้ประตูครับผม บัลเบเด้ขึ้นโมงนะฮะโทนี่ครอสเปิดสวยๆบัลเบเด้ขึ้นโมงโอ้โหลูกนี้เฉียบนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์เล่นกับ เอฟ ซี นะครับผมฟูลทีมเชลซี vs ฟูลทีมเรอัลมาดริดเป็นจริงคืนนี้ตีสองนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.